เจ้าสบายดีทานผู้สมทเครพพบกับข้าพเจ้าโชคดีธรรมวงศ์กับซงยูทูบโ oh มฮาเซเนลวันนี้ข้าพเจ้าจะนําเอาเรื่องรา,าวข่าวๆที่เป็นที่โด่งดังและทุกคนให้ความสนใจในนาทีนี้ก็คือข่าวาวการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด -19 ้นั่นเองสําหรับพยาธิโควิด19เปลี่ยนพยาธิที่อันตรายและให้เหงในปัจจุบันพยาธิด,ดังกล่าวได้แพร่ระบาดไปเร้วสองหอยเป็ดประเทศเหนือทวโลก แล้วก็สําหรับประเทศลาวเขาก็ได้มีการควาบคุมสกัดกันและก็ต้านพยาธิดังกาวบรรดานเหนือมื้อนี้เวลา14โมง30นาทีหรือว่า00โมงตแหล้งศูนย์ปฏิบัติการคณะสภะกิจต้านพยาติโควิด19ประเทศลาวเขาก็ได้มีการออกมาแถลงข่า,ขาวโดยอิงมาจากแฟนเพจลาวยูสรดิโอเอฟ9 0 0เมกะเฮิร์ได้รายงานทางฮูวาข่าวด่วน พบผู้ติดเสื้อพยาธิโค v ิด19หลายมาเป็นเพศหญิงมีประวัติการเดินทางมาจากประเทศอังกฤษอยู่บ้านจอมมานีเฮตังยอดผู้ติดเสื้อทั้งหมดเพิ่มขึ้นเป็น15คนหนังซอปปอล้ววันที่8ดเมษายนเวลา1 4 3 0นาทีท่ศูนย์ปฏิบัติการคณะสภกิตตามพยาธิโค v ิด19ได้มีการทะเลงข่าวเฮ้ฮูวามาฮอมืมอนีได้กวัดพบ ผู้ติดเสื้อพยาธิโควิดลายมาอยู่ซ่พอๆลว้วเป็นเพศหญิงอายุสาวปีดำลงชีวิตยอยู่บ้านจอมบานีเมืองไซเซสธาตนะ์นครลวงเวียงจันทร์ซึ่งกำลังศึกษาตอที่ประเทศอังกฤษและได้เดินทางกลับมาประเทศลาวเฮาในแะเลยะที่มีการระบาดของพยาธิโควิด -19 นี้จึงเหตให้ผู้เกี่ยวได้ติดเสื้อแล้วก็กลายเป็นผู้ที่สิบหาของประเทศลาวเฮาสําำหรับสถานกานณ์การ่พลระบาดของพยาธิโควิด -19 ได้แพยยล่ามไปแล้วหนง สอหอยแป,ประเทศทั่วโลกและแควนยอดผู้ติดเสื้อสะสมในทั่วโลกกำลังเพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องนั้นจึงเรียงห้องให้ประสะสชนบรรดา,าวปกปักฮักษาตนเองและปฏิบัติตามมาตรการคำแนะนำของรัฐบาลลาวบางออกอย่างเข้มงวดข่าวโดย FM 90.0 เจ้าประธานที่ผ่านไปแล้วนั่นก็เมนข่าวข่าวท,ทีข้าพเจ้าได้นํามาฟักมาตอนแกเพื่อนมีตรรายการได้ติดตามรับฟังเกี่ยวกับการแพร่ระบาดการติดเสื้อของพยาธิโควิด -19 นี้ประธานหนึง่งสีฮามือที่ผ่านมาก็คือวันที่ห้าเมษาประเทศลา,าวเขาก็ได้มียอดผู้ติดเสื้อเพิ่มขึ้นหนึ่งขนมาในวันที่หกได้เพิ่มอีกตืมหนึ่งขนและในวันที่เจ็ดเมื่อวานนี้ก็ได้เพิ่มขึ้นสองขน สำหรับล่าสุดก็คือมือนี่เปดมีซาซ่องผันซาวประเทศลาวเฮาก็ได้เพิ่มเึ้นอีกตืมหนึ่งคนแล้วปัจจุบ,บันยอดผู้ติดเสื้อทั้งหมดเมน15คนสันทางรายการก็คือซ่อง YouTube ห้องพวกเฮากบข้อฟักฟังเดเพื่อนมีรายการก็คือทุกทท่านที่ติดตามคบสมจงหักซาสุขภาพของทานให้เปลีย่ยนยางดีเพื่อพรมกันต้านและสกัดกันพายาธิโควิดให้พ้นออกจากประเทศลาวเฮาโดยไว จ้าสำหรับการรายงานข่าวคงข้าพเจ้าในครั้งนี้ก็มุ่เพียงเท่านี้เอาไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับมื้อนี้ข้าพเจ้าต้องขอลาไปก่อนสบายดี